นี่พี่เช็ค คนรู้ใจของแม่
คนนี้แฟนคุณแม่เหรอคะ
คุณแม่ แต่คุณแม่ก็ควรหาคนที่น่าไว้ใจกว่านี้นะคะ
นี่ลูกๆ เขาไม่มาหลอกแม่หรอก อย่าอคติกับเขาเลย
ขอบคุณครับพี่จุ๋ม
เฟิร์น ลูกหมู สวัสดีพี่เช็คเขาสิลูก
เออ สวัสดีค่ะ ใครเหรอคะคุณแม่
นี่พี่เช็ค คนรู้ใจของแม่ เขาจะมาดูแลแม่
ฮะ คนรู้ใจ คนนี้แฟนคุณแม่เหรอคะ
หนูจะคิดกันแบบนั้นก็ได้จ้ะลูก
พี่จุ๋มลูกสาวพี่นี่โตเป็นสาวกันหมดแล้วนะครับเนี่ย
ใช่จ้า พวกเขาทำงานทำการกันหมดแล้ว
อ๋อครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องเฟิร์นน้องลูกหมู
อ๋อ ค่ะ
เอาเอากินอาหารกันเถอะลูกๆ เดี๋ยวจะเย็นชืดซะหมด
ขออนุญาตครับทานเยอะๆนะครับพี่จุ๋มร้านนี้อร่อย
จ้า
เออเดี๋ยวผมขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
ได้สิจ๊ะ ตามสบาย
คุณแม่คะ นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
ทำไมเหรอลูก มีอะไรหรือเปล่า
มีสิคะ ก็พี่คนนั้นเขาอายุน้อยกว่าแม่ตั้งเยอะ แม่จะไปคบกับเขาได้ยังไง
ความรักมันไม่ได้แบ่งแยกอายุนะลูก แล้วอีกอย่าง แม่ก็อยู่คนเดียวมานานแล้ว มีคนมาดูแลแม่แบบนี้ก็ดีแล้วนี่
คุณแม่ แต่คุณแม่ก็ควรหาคนที่น่าไว้ใจกว่านี้นะคะ หนูรู้สึกว่าเขาดูแปลกๆค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ เหมือนเขาจะมาหลอกคุณแม่เลยนะคะ
นี่ลูกๆ เขาไม่มาหลอกแม่หรอก อย่าอคติกับเขาเลย
คุณแม่
คุณแม่
เขาเป็นคนดี เชื่อแม่เถอะ
ไม่รับสักหน่อยเหรอคะพี่เช็ค
บีมบีมมาทำอะไรที่นี่
บีมก็ตามพี่มาไง แล้วพี่ล่ะ มาทำอะไรที่นี่
เออพี่พี่มาคุยงานกับลูกค้าน่ะ
ลูกค้า ลูกค้าคนไหนเหรอคะ
ลูกค้าใหม่น่ะพี่บอกไปบีมก็ไม่รู้จักหรอกบีมกลับไปก่อนเถอะนะเดี๋ยวพี่เสร็จงานแล้วพี่จะรีบตามไป
พี่เช็คแต่ว่า
นะคนดีของพี่กลับไปก่อนเถอะนะ
ก็ได้ บีมกลับไปรอที่บ้านก็ได้อย่านอกใจบีมนะ ถ้าบีมจับได้ คอยดู
จ้าใครจะไปนอกใจที่รักของพี่ได้ลงล่ะจ๊ะไปรีบกลับบ้านไปก่อนนะ
รีบกลับนะพี่เช็ค
จ้า เอ่อมาแล้วครับ รอนานกันไหมครับ
ไม่นานจ้า เอาเร็วรีบกินแล้วเดี๋ยวจะชืดหมด
ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ
อ๋อครับ เอ่อ พี่จุ๋มครับ
มีอะไรเหรอเช็ค
พอดีว่าผมลืมเอากระเป๋าตังค์มาพี่จุ๋มช่วยออกให้ก่อนได้ไหมครับ
พี่โอนจ่ายก็ได้นี่คะ
ลูกหมู
เออ พอดีพี่ไม่มีแอปธนาคารน่ะ ขอโทษนะครับพี่จุ๋ม
ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวมื้อนี้พี่จ่ายให้
คุณแม่
คุณแม่
ขอบคุณครับพี่จุ๋ม
คุณแม่คะ คุณแม่เลิกยุ่งกับเขาไม่ได้หรอคะ
นะคะคุณแม่ ถือว่าพวกเราขอร้อง
พวกหนูเป็นอะไร ทำไมไม่อยากเห็นแม่มีความสุขเหรอ
คุณแม่
พวกหนูจะทำอะไร แม่ไม่เคยว่า แต่นี่ความสุขเล็กๆของแม่ พวกหนูจะมาห้ามแม่แบบนี้ ไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอลูก
แม่คะ พวกเราเป็นห่วงแม่จริงๆนะคะ
พวกหนูดูท่าทีแล้วเขาไม่น่าจะดูแลแม่ได้นะคะ
ฮ่า ถ้าหนูไม่เข้าใจเรื่องนี้ แม่ก็จะไม่พูดอะไรแล้ว
คุณแม่ พี่หมู เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
พี่รู้ละว่าเราจะช่วยแม่ยังไง พรุ่งนี้เราเข้าไปบริษัทกัน
เช็ค พี่เพิ่งซื้อรถให้ไปไม่ใช่เหรอ แล้วนี่จะให้พี่ซื้อที่ดินให้อีกเนี่ยนะ
โธ่พี่จุ๋มครับก็ที่ดินตรงนั้นมันสวยนี่ครับแถมราคาถูกแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ พี่จุ๋มซื้อให้ผมเถอะนะครับนะนะครับ
นั่นเดี๋ยวพี่บอกอีกทีก็แล้วกัน
คุณแม่คะคุณแม่
คุณแม่รู้ข่าวหรือยังคะ
ข่าวอะไรเหรอลูก
นั่นน่ะสิครับเรื่องใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่สิคะ บริษัทเราจะถูกฟ้องล้มละลายค่ะ
ฮะ ถูกฟ้องล้มละลาย
ใช่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ยังไม่รู้เหรอคะ
เป็นไปได้ยังไงกัน สภาพคล่องของบริษัทเราก็ดีนี่ มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
พี่จุ๋มครับ แบบนี้หมายความว่ายังไงครับ หรือว่าพี่จุ๋มหมดตัวแล้วเหรอครับ
ไม่นะเช็ค พี่ว่ามันต้องมีทางแก้
แก้อะไรไม่ทันแล้วค่ะคุณแม่ ทางคณะผู้บริหารเขาถอนหุ้นกันหมดแล้ว
ยังไงล่ะครับพี่จุ๋ม แบบนี้เขาเรียกว่ามีทางแก้เหรอครับ
เออ
พอเถอะครับพี่จุ๋ม ถ้าพี่หมดตัวแบบนี้ ผมไม่เอาด้วยหรอกครับ
เช็ค ไหนเช็คบอกว่าจะอยู่ดูแลพี่ไง
ผมอยู่กับพี่ เพราะพี่รวยต่างหากล่ะ แก่ๆอย่างนี้ ใครเขาจะไปจริงจังด้วย หัดดูสังขารตัวเองบ้างนะครับ เย็นป้า
เช็ค
คุณแม่
เสียเวลาจริงๆเลย ขอตัวนะ
เดี๋ยวก่อน บีมรู้เรื่องหมดแล้วนะ พี่ทำบ้าอะไรของพี่
บีม พี่แค่
แค่อะไร แค่หลอกบีมงั้นเหรอ บีมจ้างนักสืบไปสืบมาหมดแล้ว ว่าพี่ไปทำเลวอะไรไว้บ้าง
บีม พี่แค่เล่นๆน่ะ พี่ไม่ตั้งใจ อย่าโกรธพี่เลยนะ
เล่นๆเหรอ ความรู้สึกของผู้หญิง มันไม่ใช่ของเล่น
โอ๊ย บีม
พี่เช็ค ต่อจากนี้เราเลิกกัน แล้วเงินที่ฉันเคยให้พี่ ไม่ต้องคืนนะ ฉันยกให้
บีม พี่ขอโทษ เราไม่เลิกกันนะ บีม บีม
ลูกหมู เฟิร์น แม่ขอโทษนะ แม่น่าจะฟังคำเตือนของพวกหนูตั้งแต่ทีแรก
พวกหนูก็ต้องขอโทษแม่เหมือนกันนะคะ
ฮะ ขอโทษเรื่องอะไรเหรอลูก
ก็เรื่องที่พวกเราโกหกว่าบริษัทล้มละลายยังไงล่ะคะ
จริงๆ แล้วบริษัทเราไม่ได้ล้มละลายหรอกค่ะคุณแม่ ทุกอย่างเป็นแผนของพี่ลูกหมูเขา
คุณแม่อย่ากดพวกเราเลยนะคะ พวกเรารักแล้วก็เป็นห่วงคุณแม่จริงๆค่ะ
หืม เจ้าเด็กสองคนนี้ แม่ไม่โกรธหรอก แม่ขอบคุณหนูทั้งสองนะลูก แม่รักนะจ๊ะ
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน